นักเสี่ยงโชคแห่ขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณวัดละโอกในวันปิยะที่วัดเนินสุขถนนเขาดินเขาชะเมาหมู่ 9 ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งมีนักเสี่ยงโชคเข้ามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณในวันปิยะอย่างคับคั่ง แน่นถนัดตา เสียงประทัดดังลั่นสนั่นวัดตลอดเวลาค่ะ นางสำเนียงหรือ เจ๊สร้อย อายุ 57 ปี อาชีพค้าขายได้เปิดเผยว่า ตนเองมีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดละโอกเป็นอย่างมาก ได้เดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอโชคลาภในวันหยุดวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 เชื่อว่าเลขที่ได้มาจะนำโชคลาภมาให้แก่ตนเองและครอบครัว พร้อมกับได้นำเลขที่จับปิงปอง 320 และเลขที่จุดได้ 207 ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน 2 ใบ นอกจากนี้เพื่อนที่มาด้วยกันยังจุดได้เลข 207 และ 422 อีกด้วยค่ะ และยังมีคนมาแก้บนจุดประทัดได้เลข 81258 ซึ่งเลขดังกล่าวตนเองคิดว่าเป็นเลขมหาโชค จะนำไปเสี่ยงโชคหวยลาวและหวยรัฐบาลงวดต่อไปค่ะ นอกจากนี้ตนเองยังได้มาติดต่อทางวัดเพื่อมาร่วมทำโรงทานในวันงานทอดกฐินสามัคคีของวัดเนินสุข โดยได้นำข้าวผัดกระเพรารสเด็ดมาเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงานค่ะ ทางด้านนายกฤษกร ธนศรีสืบวงศ์ ไวยาวัจกร วัดเนินสุข ได้กล่าวเสริมว่าขอเรียนเชิญสายบุญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ เพื่อจะเตรียมการจัดงานฝังลูกนิมิต ปีนี้ได้กำหนดจัดงานทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม สายบุญท่านใดที่จะติดต่อทำโรงทานสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 086 090 6579 หรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาร่วมทำบุญ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีที่วัดเนินสุขได้นะคะ ธนาคารกรุงไทย 224 080 1565 หรือสอบถามพระมหาจักริดเจ้าอาวาสเบอร์โทรศัพท์ 064 775 6092 News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน